เสียงใบไม้แห้งกรอบแกบใต้ฝ่าเท้า เปลือยเปล่าของชายหนุ่มร่างสูงใหญ่ผิวคล้ำแดดบ่งบอกถึงการตรากตรำกลางแจ้งมานานปี ดวงตาคมกล้าจับจ้องไปเบื้องหน้าอย่างระแวดระวัง สองมือลูบไล้ผิวสากหนาของงาช้างคู่ใจเบเกา พลายแก้ว เสียงทุ้มต่ำเอ่ยเรียกชื่อช้างศึกงางาม ราวกับกระซิบ ช้างพลายตัวมหึมาขยับใบหู รับรู้สายงวงสัมผัสบ่าแกงของผู้เป็นนายอย่างอ่อนโยน ที่นี่คือป่าลึกชายแดนตะวันตกของสยาม ในยุคแต่งกรุงรัตนโกสินทร์แผ่นดินยังไม่ทรงปราบคาบนัก ภัยจากนอกแดน และภัยจากคนด้วยกันเองยังคุกคามอยู่เสมอ สำหรับคุณ ชายหนุ่มผู้ถูกลิขิตให้ต้องเร่นกายในพงไพรแห่งนี้ ป่าคือบ้าน คือเกราะกำบัง และคือที่ฝึกปรือตนเอง เขาไม่ใช่แค่ควานช้างธรรมดา แต่เป็นบุตรชายของพระยาสุรินทร์ภักดี อดีตเจ้าเมืองหน้าด่านผู้กล้าแกร่ง ซึ่งบัดนี้ชื่อเสียงถูกป้ายสีด้วยข้อหากบฏสมคบคิดกับอริราชศัตรู จนต้องโทษทัณฑ์ และจบชีวิตลงอย่างน่าอนาถ ความทรงจำอันขมขื่นนั้นกัดกินใจคุณอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันภาพใบหน้าเปี่ยมเมตตา แต่แฝงความเด็ดเดี่ยวของบิดายังคงแจ่มชัดเกียรติยศของวงศ์ตระกูลที่ถูกเหยียบย่ำคือเพลิงแค้นที่สุมออก รอวันที่จะชำระสะสางคุณกำหมัดแน่น สูดลมหายใจลึก กลิ่นดิน กลิ่นใบไม้ กลิ่นชื้นของป่าผสมปนเปกัน เป็นกลิ่นที่คุ้นเคยและให้ความรู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาด พลายแก้ว ช้างศึกคู่บารมีของบิดา คือสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ เสียงทุ้มต่ำเอ่ยเรียกชื่อช้างศึกงางาม ราวกับกระซิบ ช้างพลายตัวมหึมาขยับใบหู รับรู้สายงวงสัมผัสบ่าแกร่งของผู้เป็นนายอย่างอ่อนโยน ที่นี่คือป่าลึกชายแดนตะวันตกของสยาม ในยุคต้นแห่งกรุงรัตนโกสินทร์แผ่นดินยังไม่สงบราบคาบนัก ภัยจากนอกแดนและภัยจากคนด้วยกันเองยังคุกคามอยู่เสมอ สำหรับคุณชายหนุ่มผู้ถูกลิขิตให้ต้องเร่นกายในพงไพรแห่งนี้ ป่าคือบ้าน คือล้อมกำบัง และคือที่ฝึกปรือตนเอง เขาไม่ใช่แค่ควานช้างธรรมดา แต่เป็นบุตรชายของพระยาสุรินทร์ภักดี อดีตเจ้าเมืองหน้าด่านผู้กล้าแกร่ง ซึ่งบัดนี้ชื่อเสียงถูกป้ายสีด้วยข้อหากบฏสมคบคิดกับอริราชศัตรูจนต้องโทษทัณฑ์และจบชีวิตลงอย่างน่าอนาถ ความทรงจำอันขมขื่นนั้นกัดกินใจคุณอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันภาพใบหน้าเปี่ยมเมตตา แต่แฝงความเด็ดเดี่ยวของบิดายังคงแจ่มชัด เกียรติยศของวงศ์ตระกูลที่ถูกเหยียบย่ำคือเพลิงแค้นที่สุมออก รอวันที่จะชำระสะสางคุณกำหมัดแน่น เป็นทั้งสหายร่วมทุกข์และพยาน รู้เห็นถึงความยุติธรรมที่เกิดขึ้น วันเวลาในป่าดำเนินไปอย่างเชื่องช้า ทว่าสัญชาตญาณของคุณกลับตื่นตัวอยู่เสมอ เขารู้จักป่านี้ดีกว่าบ้านของตนเอง เสียงนกเสียงสัตว์ การเคลื่อนไหวของใบไม่มีสิ่งใดรอดพ้นการสังเกตของเขาไปได้ และในวันหนึ่ง สัญชาตญาณนั้นก็กรีดร้องเตือนภัย เสียงอึกทึกครึกโครมดังมาจากทิศทางของหมู่บ้านเล็กที่อยู่ไม่ไกลนัก เสียงผู้คนตื่นตระหนก เสียงตวาดข่มขู่ของผู้มาเยือนที่ไม่ประสงค์ดีคุณขมวดคิ้ว สัญชาตญาณบอกว่าไม่ใช่เรื่องปกติ เขาส่งสัญญาณให้พลายแก้วเคลื่อนตัวตามไปอย่างเงียบเชียบร่างสูงใหญ่ของชายหนุ่มพระนาเชดโฟนมและช้างพลายหวกพงยา โรคเลือเข้าไปใกล้หมู่บ้านภาพที่เห็นทำให้เลือได้กายคุณเดือด พลานกลุ่มชายฉกรรจ์หน้าตาทะมึงทึงราว10 คนกำลังล้อมกระท่อมหลังหนึ่งไว้หัวหน้าของพวกมันคือชายร่างกำยำ มีรอยบากที่คิ้วซ้ายดูท่าทางเหี้ยมเกรียมเป็นพิเศษ บอกมาเถอะหน้าตาทว่าเอ็งซ่อนมันไว้ที่ไหน เสียงห้าวตวาดลั่น ของสำคัญของนายข้า ถ้าหาไม่เจอพวกเอ็งทั้งครอบครัวได้ไปเจอยมบ้า แน่ คุณเห็นชายชราเจ้าของกระท่อมหน้าซีดเผือด ยืนตัวสั้นอยู่หน้าบ้าน ข้างกายมีหญิงสาวนางหนึ่งยืนปกป้องบิดาอยู่ ดวงตากลมโตคู่นั้น แม้จะชายแววหวาดหวั่นแต่ก็ยังมีความท้าทายซ่อนอยู่ พวกข้าไม่รู้อะไรทั้งนั้น พวกท่านต้องการอะไรกันแน่ เสียงใสแต่สั่นเครือของหญิงสาวดังขึ้น หุบปากนางเด็กเมื่อวานซืน หัวหน้ากลุ่มชายฉกรรจ์ตวาดกลับ ก่อนจะหันไปสั่งลูกน้องค้นให้ทั่ว รื้อให้หมดทุกซอกทุกมุม คุณไม่อาจทนดูต่อไปได้อีกแล้ว เขากระโดดขึ้นหลังพลายแก้วอย่างคล่องแคล่วส่งเสียงสัญญาณเฉพาะตัวช้างศึก คู่ใจก็แผดเสียงก้องป่าพุ่งทะยานออกจากแนวไม้ เล่ากับพายุร่างมหึมาของมันทำให้กลุ่มชายฉกรรจ์แตกตื่นขุนคว้าท่อนไม้ขนาดมะมือที่อยู่ใกล้มือไว้ มันฟาดใส่ชายคนหนึ่งที่พุ่งเข้ามาจนล้มกลิ้งพลายแก้ว ใช้งวงฟาดสะบัด กวาดพวกที่เหลือกระเด็นไปคนละทิศละทาง หัวหน้ากลุ่มที่มีรอยบากชักดาบออกมาจ้องคุณเขม็ง แกเป็นใครวะ มายุ่งไม่เข้าเรื่อง คุณไม่ตอบแต่สายตาที่จับจ้องอีกฝ่ายนั้น เย็นเยียบยิ่งกว่าน้ำแข็งในฤดูหนาว เขาส่งสัญญาณอีกครั้ง พลายแก้วก้าวเข้าประชิด ยกงวงขึ้นสูง เตรียมฟาด ชายผู้มีรอยบากเห็นท่าไม่ดี รู้ว่าสู้ช้างศึกไม่ได้แน่ จึงตวาดสั่งลูกน้อง นี่ ไปตั้งหลักก่อน แล้วทั้งหมดก็วิ่งหนีตะลิเปิดเปิงหายเข้าไปป่า เมื่อภัยร้ายผ่านพ้นไป คุณจึงลงจากหลังพลายแก้ว เดินเข้าไปหาพ่อเฒ่าและหญิงสาว พวกท่านไม่เป็นไรนะขอรับ พ่อเฒ่ามองคุณด้วยความขอบคุณระคนหวาดกลัว ขอบน้ำใจพ่อหนุ่มมากที่ช่วยชีวิตพวกข้าไว้หญิงสาวมองคุณอย่างพิจารณา ก่อนจะเบิกตากว้างเมื่อเห็นพลายแก้วชัดเจน ท่านคือ ลูกชายท่านเจ้าเมืองคนเก่าใช่หรือไม่ ข้าจำพลายแก้วได้ คุณชะงักไปเล็กน้อย ไม่คิดว่าจะมีคนจำได้ ข้าชื่อคุณ เขาตอบสั้นๆแล้วพวกมันต้องการอะไรจากพวกท่าน หญิงสาวลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจพูด ข้าชื่อบัวขอรับ พ่อข้าอาจจะเก็บเอกสารบางอย่างไว้ ซึ่งพวกมันตามหาอยู่ ข้าคิดว่า มันอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีของท่านพ่อของท่าน คำพูดของบัวจุดประกายความหวังในใจคุณขึ้นมาอีกครั้ง หรือนี่จะเป็นทางสู่การพิสูจน์ความจริงที่เขารอคอยมานาน เอกสารอะไร เขาถามเสียงเครียด บัวส่ายหน้า ข้าไม่แน่ใจนัก พ่อไม่เคยบอกรายละเอียด เพียงแต่สั่งเสียไว้ก่อนท่านจะล้มป่วยหนัก ว่าหากมีอันตรายให้ข้าหนีไปหาท่านผู้หนึ่งที่อยู่ในป่าลึกทางทิศตะวันออก ท่านผู้นั้นคือใคร พ่อเรียกท่านว่าอาจารย์คำขอรับ อาจารย์คำ ชื่อนี้คุณเคยได้ยินบิดาเอ่ยถึงอยู่บ้าง เป็นอดีตทหารเก่าที่ปลีกตัวมาใช้ชีวิตอย่างสงบในป่า บางทีท่านอาจจะรู้ความลับบางอย่างจริงๆ ก็ได้ ข้าจะพาพวกท่านไปหาอาจารย์คำเอง คุณตัดสินใจแน่วแน่ แต่พวกมันต้องกลับมาอีกแน่ เราต้องรีบออกเดินทาง พ่อแถวพยักหน้าเห็นด้วย แม้จะอ่อนแรง แต่ก็ยังฝืนสังขาร ไปเถอะลูก ไปกับพ่อคุณเข้านะ บัวมองหน้าคุณดวงตาฉายแววขอบคุณและเชื่อมั่น ข้าฝากชีวิตไว้กับท่านนะ ขอรับพ่อคุณ คุณพยักหน้ารับสูดลมหายใจลึกอีกครั้ง การเดินทางครั้งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว หนทางข้างหน้าย่อมเต็มไปด้วยภยันตราย แต่เพื่อเกียรติยศของบิดาและเพื่อช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์อย่างบัวและพ่อของเธอ เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งพลายแก้ว ส่งเสียงร้องเบา เอางวงแตะแขนคุณอีกครั้ง ราวกับจะบอกว่ามันพร้อมจะสู้เคียงข้างเขาเสมอ การเดินทางฝ่าป่าทึบไม่ใช่เรื่องง่าย แต่สำหรับคุณมันคือถิ่นที่เขาคุ้นเคย เขานำทางบัวและพ่อของเธออย่างชำนาญหลบหลีกเส้นทางที่อาจมีอันตรายเลือกเดินในทางที่รกชัฏ แต่ปลอดภัยกว่าพลายแก้ว ทำหน้าที่เป็นทั้งพาหนะและผู้พิทักษ์ยามค่ำคืน พวกเขาหยุดพักในเพิงพาวหรือใต้ต้นไม้ใหญ่คุณก่อกองไฟเล็กเด่น พอให้ความอบอุ่น และไล่สัตว์ร้าย แบ่งปันอาหารป่าที่หามาได้กับสองพ่อลูกบัวเป็นหญิงสาวที่เข้มแข็งกว่าที่คุณคิด แม้จะเหนื่อยล้าและหวาดกลัว แต่เธอไม่เคยปริปากบ่นคอยดูแลบิดาอย่างดี และพยายามช่วยเหลือคุณเท่าที่จะทำได้ ความเงียบระหว่างการเดินทาง เปิดโอกาสให้คุณได้สังเกตเห็นความฉลาดและไหวพริบของเธอไปกับพ่อคุณเขานะ บัวมองหน้าคุณดวงตาชายแววขอบคุณและเชื่อมั่นข้าฝากชีวิตไว้กับท่านนะขอรับพ่อคุณ คุณพยักหน้ารับสูดลมหายใจลึกอีกครั้ง การเดินทางครั้งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วหนทางข้างหน้าย่อมเต็มไปด้วยภยันตราย แต่เพื่อเกียรติยศของบิดาและเพื่อช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์อย่างบัวและพ่อของเธอ เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งพลายแก้ว ส่งเสียงร้องเบาเมา เอางวงแตะแขนคุณอีกครั้ง ราวกับจะบอกว่ามันพร้อมจะสู้เคียงข้างเขาเสมอ บัวรู้จักสมุนไพรหลายชนิด รู้จักการสังเกตการรอบตัวไม่แพ้กัน คืนหนึ่งขณะที่พ่อของบัวหลับไปแล้ว บัวนั่งมองกองไฟอยู่เงียบๆ คุณจึงเอ่ยถามขึ้น เอกสารที่พ่อเจ้าเก็บไว้ เจ้าพอจะรู้ไหมว่าเกี่ยวกับอะไร บัวถอนหายใจเบา ข้าเคยแอบได้ยินพ่อคุยกับเพื่อนครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ท่านพูดถึง แผนที่อะไรสักอย่างเกี่ยวกับเส้นทางลับในป่าแถบนี้ แล้วก็เหมือนจะมีรายชื่อคนที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากลดูหวาดกลัวมากหลังจากนั้น แผนที่ เส้นทางลับ การฆ่าผิดกฎหมาย ข้อมูลเหล่านี้ยิ่งทำให้คุณมั่นใจว่าต้องมีอะไรไม่ธรรมดาซ่อนอยู่เบื้องหลังการใส่ร้ายบิดาของเขา แล้วพวกที่ตามล่าพวกเจ้าล่ะ เจ้าเคยเห็นหน้าหัวหน้ามันมาก่อนไหม ข้าเคยเห็นมันเข้าออกที่ว่าการอำเภออยู่2-3 ครั้ง ขอรับ ชาวบ้านเรียกมันว่านายจันเป็นคนสนิทของ ท่านเจ้าเมืองคนปัจจุบัน บัวตอบเสียงค่อย เจ้าเมืองคนปัจจุบัน คุณนิ่งคิด หรือว่าเจ้าเมืองคนนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้อง แต่ทำไมถึงต้องส่งคนมาตามล่าเอกสารเก่าของชาวบ้านธรรมดา หรือว่าเอกสารนี้จะสาวไปถึงตัวการที่ใหญ่กว่านั้น หลายวันต่อมาพวกเขาก็เดินทางมาถึงอาศรมเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่กลางป่าลึก บรรยากาศรอบอาศรมสงบเงียบและร่มรื่น ผิดกับป่าดิบด้านนอก ชายชราผมขาวโพลนในตาเปี่ยมเมตตา แต่แฝงความสุขุมลุ่มลึกกำลังนั่งสานตะกร้าอยู่หน้าอาศรม เมื่อเห็นคุณบัวและพ่อของเธอเดินเข้ามาพร้อมกับพลายแก้ว ชายชราก็วางมือลงยิ้มบางๆในที่สุด เจ้าก็มา คุณเสียงของอาจารย์คำนุ่มนวลแต่กังวานข้ารอเจ้าอยู่ คุณประหลาดใจ ท่านอาจารย์รู้ว่าข้าจะมาหรือขอรับ อาจารย์คำหัวเราะเบาๆชะตาลิขิตไว้นานแล้ว พ่อของเจ้าเคยฝากฝังข้าไว้ หากวันใดเจ้าพร้อมที่จะทวงถามความยุติธรรมให้มาหาข้าที่นี่ ท่านหันไปมองบัวและพ่อของเธอ และดูเหมือนว่าชะตาได้นำพาผู้กุมกุญแจมาให้เจ้าพร้อมกันแล้ว เชิญเข้ามาพักผ่อนข้างในก่อนเถิด ภายในอาศรมที่เรียบง่ายแต่สะอาดสะอ้าน อาจารย์คำดูแลพ่อของบัวที่อ่อนเพลียจากการเดินทางเป็นอย่างดี เมื่อสองพ่อลูกพักผ่อนแล้ว อาจารย์คำจึงหันมาสนทนากับคุณตามลำพัง ข้ารู้เรื่องที่เกิดกับพระยาสุรินทร์ภักดีดี อาจารย์คำเริ่มต้น มันเป็นแผนการที่แยบยลและอำมหิตยิ่งนัก บิดาของเจ้าเป็นคนซื่อตรง แข็งแกร่ง และรักแผ่นดินยิ่งชีพ เขาขัดขวางผลประโยชน์ของคนกลุ่มหนึ่ง ที่ต้องการใช้ชายแดนแห่งนี้เป็นเส้นทางลำเลียงของเถื่อนและสะสมกำลังคน ใครคือคนกลุ่มนั้นขอรับท่านอาจารย์ อาจารย์คำหัวเราะเบาๆชะตาลิขิตไว้นานแล้ว พ่อของเจ้าเคยฝากฝังข้าไว้ หากวันใดเจ้าพร้อมที่จะทวงถามความยุติธรรม ให้มาหาข้าที่นี่ ท่านหันไปมองบัวและพ่อของเธอ และดูเหมือนว่าชะตาได้นำพาผู้กุมกุญแจมาให้เจ้าพร้อมกันแล้ว เชิญเข้ามาพักผ่อนข้างในก่อนเถิด ภายในอาศรมที่เรียบง่ายแต่สะอาดสะอ้าน อาจารย์คำดูแลพ่อของบัวที่อ่อนเพลียจากการเดินทางเป็นอย่างดี เมื่อสองพ่อลูกพักผ่อนแล้ว อาจารย์คำจึงหันมาสนทนากับคุณตามลำพัง ข้ารู้เรื่องที่เกิดกับพระยาสุรินทร์ภักดีดี อาจารย์คำเริ่มต้น มันเป็นแผนการที่แยบยลและอำมหิตยิ่งนัก บิดาของเจ้าเป็นคนซื่อตรง แข็งแกร่งและรักแผ่นดินยิ่งชีพ คุณถามเสียงเครียด ตัวการใหญ่คือขุนนางระดับสูงในเมืองหลวง นามว่าเจ้าพระยาวิชัย อาจารย์คำตอบ เขาเป็นคนทะเยอทะยานและไร้ความปราณี ต้องการควบคุมทุกอย่างในแถบนี้ ทั้งการค้าไม้ เส้นทางลำเลียง หรือแม้แต่การติดต่อกับพวกนอกด่าน บิดาของเจ้าล่วงรู้แผนการชั่วร้ายนี้ และพยายามจะเปิดโปง แต่เจ้าพระยาวิชัยชิงลงมือก่อน สร้างหลักฐานเท็จกล่าวหาว่า บิดาเจ้าสวามิภักดีต่อศัตรูคุณกำหมัดแน่น ความโกรธแค้นแล่นพล่านไปทั่วร่าง แล้วเอกสารที่พ่อของบัวเก็บไว้ละ ขอรับมันคืออะไร คุณถามเสียงเครียด ตัวการใหญ่คือขุนนางระดับสูงในเมืองหลวง นามว่าเจ้าพระยาวิชัย อาจารย์คำตอบ เขาเป็นคนทะเยอทะยานและไร้ความปราณี ต้องการควบคุมทุกอย่างในแถบนี้ ทั้งการค้าไม้เส้นทางลำเลียง หรือแม้แต่การติดต่อกับพวกนอกด่าน บิดาของเจ้าล่วงรู้แผนการชั่วร้ายนี้ และพยายามจะเปิดโปง พ่อของบัวเคยเป็นคนนำทางที่ชำนาญป่าแถบนี้ที่สุด เขาบังเอิญไปรู้เห็นเส้นทางลับที่พวกพระยาวิชัยใช้ลำเลียงของ และอาจจะมีบัญชีรายชื่อคนที่รับผลประโยชน์อยู่ด้วย เขาจึงทำแผนที่และจดบันทึกไว้เพื่อป้องกันตัว แต่ไม่กล้าเปิดเผย เพราะกลัวอำนาจของเจ้าพระยาวิชัย อาจารย์คำอธิบาย ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกมันรู้แล้วว่าหลักฐานชิ้นนี้อยู่ที่ไหน จึงส่งนายจันมาตามล่า แล้วเราจะทำอย่างไรต่อไปขอรับ เราต้องหาเอกสารนั้นให้พบ และนำมันไปเปิดโปงเจ้าพระยาวิชัยให้ได้ แต่หนทางย่อมไม่ง่าย นายจันและพวกของมันต้องขัดขวางสุดชีวิต เจ้าพระยาวิชัยมีอำนาจมาก การจะล้มเขาได้ต้องมีหลักฐานที่แน่นหนาจริง ๆ และต้องส่งให้ถึงมือขุนนางที่เซื่อสัตย์ในเมืองหลวง หรือ หากเป็นไปได้ให้ถึงพระเนตรพระกรรณของเบื้องบน อาจารย์คำมองลึกเข้าไปดวงตาของคุณ เจ้าพร้อมหรือยัง คุณ ที่จะเดินบนเส้นทางอันตรายสายนี้ ไม่ใช่แค่เพื่อแก้แค้นให้บิดา แต่เพื่อความถูกต้องและเพื่อปกป้องผู้บริสุทธิ์ คุณสบตาท่านอาจารย์อย่างแน่วแน่ ข้าพร้อมขอรับ หลังจากพ่อของบัวได้พักผ่อนจนอาการดีขึ้นเล็กน้อย เขาก็ยอมบอกที่ซ่อนเอกสารแก่บัว มันถูกซ่อนไว้ในพงไม้ใหญ่ริมลำธารที่เขาเคยพาบัวไปเล่นน้ำตอนเด็กๆ คุณบัวและอาจารย์คำจึงรีบเดินทางไปยังสถานที่นั้นทันที แต่ดูเหมือนนายจันจะคาดเดาได้เช่นกัน ขณะที่พวกเขากำลังจะถึงพงไม้นั้น เสียงธนูก็แหวกอากาศดังวีดวิว คุณผลักบัวหลบได้ทันท่วงที ลูกธนูปักฉึกเข้ากับต้นไม้ข้างทาง พวกมันซุ่มโจมตี บัว ไปเอาเอกสาร ข้ากับท่านอาจารย์จะต้านไหว คุณตะโกนสั่งพลางชักมีดสั้นคู่ใจออกมา อาจารย์คำแม้จะชรา แต่ก็ยังมีความคล่องแคล่วว่องไว คว้าไม้เท้าคู่กายเตรียมพร้อมรับมือ พวกของนายจันกรูกันออกมาจากที่ซ่อน มีจำนวนมากกว่าคราวก่อน คุณกระโดดขึ้นหลังพลายแก้วทันที พลายแก้ว ลุย ช้างศึกแผดเสียงก้องพุ่งเข้าใส่กลุ่มศัตรูคุณ ใช้มีดสั้นปัดป้องและโจมตีอย่างชำนาญ ขณะที่พลายแก้วใช้งวงและเท้าอันทรงพลังจัดการกับพวกที่เหลือ อาจารย์คำใช้ไม้เท้าต่อสู้อย่างน่าทึ่ง คอยป้องกันไม่ให้ใครเข้าใกล้บัวได้ บัวรีบวิ่งไปยังโพรงไม้ใช้มือล้วงเข้าไปควานหาในที่สุด ก็พบห่อผ้าเก่าทันห่อหนึ่ง ข้างในมีม้วนกระดาษสาและแผ่นหนังสัตว์อยู่จริงด้วย เธอกำมันไว้แน่นรีบวิ่งกลับมาหาคุณและอาจารย์คำได้แล้วเจ้าค่ะ บัวลองบอก ดีมาก ถอย คุณตะโกนพลายแก้วใช้งวงคว้าท่อนซุงใหญ่ไกกาดกวาดกวาดเปิดทางพวกทั้งสามรีบถอยร่นเข้าไปในป่าลึกอีกครั้ง ทิ้งให้นายจันและพวกที่เหลือยืนหัวเสียอยู่เบื้องหลัง เมื่อมาถึงที่ปลอดภัย พวกเขาก็เปิดดูเอกสารนั้นทันที มันคือแผนที่เส้นทางลับในป่าที่สลับซับซ้อนจริงๆ พร้อมทั้งบัญชีรายชื่อขุนนางและพ่อค้าหลายคนที่รับส่วยจากเจ้าพระยาวิชัย และที่สำคัญที่สุดคือจดหมายที่พ่อของบัวเขียนเล่าเหตุการณ์ที่เขาไปรู้เห็นแผนการใส่ร้ายพระยาสุรินทร์ภักดีไว้อย่างละเอียด คุณตะโกนพลายแก้วใช้งวงคว้าท่อนสูงใหญ่ใกล้ฟาดกวาดกวาด ทางพวกทั้งสามรีบถอยร่นเข้าไปในป่าลึกอีกครั้ง ทิ้งให้นายจันและพวกที่เหลือยืนหัวเสียอยู่เบื้องหลัง เมื่อมาถึงที่ปลอดภัย พวกเขาก็เปิดดูเอกสารนั่นทันที มันคือแผนที่เส้นทางลับในป่าที่สลับซับซ้อน จริงๆ พร้อมทั้งบัญชีรายชื่อขุนนางและพ่อค้าหลายคนที่รับส่วยจากเจ้าพระยาวิชัย นี่คือหลักฐานชิ้นเอกที่จะมัดตัวเจ้าพระยาวิชัยได้ เราต้องส่งสิ่งนี้เข้ากรุงเทพให้เร็วที่สุด อาจารย์คำกล่าว ข้าพอจะมีช่องทางติดต่อกับพระยาเทพสงคราม คุณนางตงชินที่เคยเป็นสหายร่วมรบกับพ่อของเจ้า แต่การเดินทางจากนี่ไปถึงเมืองหลวงนั้นอันตรายนัก พวกมันต้องรู้แล้วว่าเราได้หลักฐานไป และจะทำทุกวิถีทางเพื่อหยุดยั้งเรา ข้าจะอาสานำไปเองขอรับ คุณเสนอตัวอาจารย์คำสายหน้า ไม่ได้คุณ เจ้าคือเป้าหมายหลักของพวกมัน หากเจ้าเป็นอะไรไปทุกอย่างก็จบสิ้น คนที่เหมาะสมที่สุดคือบัว นางเป็นหญิง อาจทำให้พวกมันตายใจได้บ้าง และข้าจะให้คนนำทางที่ไว้ใจได้ติดตามไปด้วย บัวมองหน้าคุณอย่างลังเล แต่เมื่อเห็นแววตาจริงจังของอาจารย์คำ เธอก็พยักหน้าตอบตกลง ข้าจะทำหน้าที่นี้ให้สำเร็จเจ้าค่ะ คุณมองบัวด้วยความเป็นห่วง แต่ก็รู้ว่านี่คือทางเลือกที่ดีที่สุด ข้าจะคุ้มกันเจ้าไปส่งจนถึงเขตปลอดภัย แผนการถูกวางขึ้นอย่างรวดเร็ว บัวและคนนำทางจะปลอมตัวเป็นชาวบ้านเดินทางเข้ากรุง ส่วนคุณพลายแก้วและอาจารย์คำจะแยกไปอีกทางเพื่อล่อให้นายจันตามไปผิดทาง การเดินทางช่วงแรกเป็นไปด้วยดี คุณคอยระวังภัยรอบด้านให้บัวอย่างใกล้ชิด นี่คือหลักฐานชิ้นเอกที่จะมัดตัวเจ้าพระยาวิชัยได้ เราต้องส่งสิ่งนี้เข้ากรุงเทพให้เร็วที่สุด อาจารย์คำกล่าว ข้าพอจะมีช่องทางติดต่อกับพระยาเทพสงคราม คุณนางตงชินที่เคยเป็นสหายร่วมรบกับพ่อของเจ้า แต่การเดินทางจากนี่ไปถึงเมืองหลวงนั้นอันตรายนักพวนต้องรู้แล้วว่าเราได้หลักฐานไป และจะทำทุกวิธีทางเพื่อหยุดยั้งเรา ข้าจะอาสานำไปเองขอรับ คุณเสนอตัวอาจารย์คำสายหน้า ไม่ได้ คุณเจ้าคือเป้าหมายหลักของพวกมัน หากเจ้าเป็นอะไรไปทุกอย่างก็จบสิ้น คนที่เหมาะสมที่สุดคือบัว นางเป็นหญิง อาจทำให้พวกมันตายใจได้บ้าง และข้าจะให้คนนำทางที่ไว้ใจได้ติดตามไปด้วย ความเงียบระหว่างทางเปิดโอกาสให้ทั้งคู่ได้พูดคุยกันมากขึ้น คุณได้เห็นความกล้าหาญและความเสียสละของบัว ส่วนบัวก็ได้สัมผัสถึงความอบอุ่นและความมุ่งมั่นที่ซ่อนอยู่ภายใต้ท่าทีเงียบขรึมของคุณ ความรู้สึกห่วงใยเริ่มก่อตัวเป็นความผูกพันที่ลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุดที่ต้องแยกทางกัน คุณมองเข้าไปดวงตาของบัว ดูแลตัวเองดีๆนะบัว ท่านก็เช่นกันนะ ขอรับพ่อคุณ บัวตอบเสียงสั้นเล็กน้อย ข้าจะรอท่านกลับมา คุณฝืนยิ้มบังน้ำพยักหน้ารับก่อนจะหันหลังกลับไปสมทบกับอาจารย์คำและพลายแก้วมุ่งหน้าไปอีกเส้นทางหนึ่ง ทิ้งให้บัวและคนนำทางเดินทางต่อไปสู่เมืองหลวงหัวใจของเขา หนักอึ้งไปด้วยความเป็นห่วง แต่ภารกิจล่อศัตรูต้องเดินต่อไป และก็เป็นไปตามคาดไม่นานนัก พวกของนายจันก็ปรากฏตัวขึ้นคราวนี้ พวกมันมากันมากกว่าเดิม และดูเหมือนจะเตรียมพร้อมมาอย่างดี นายจันมองคุณด้วยแววตาอาฆาตแค้น คิดว่าจะหนีข้าพ้นหรือไอ้ลูกกบฏ นายจันตวาดส่งเอกสารมาสดีจี แล้วข้าจะไว้ชีวิตพวกแก คุณแค้นยิ้ม เอกสารสำคัญขนาดนั้นคงไม่อยู่กับข้าแล้วกระมัง นายจันหน้าเหี่ยมขึ้น แอกหลอกข้า แสดงว่าแกส่งมันไปกับนางเด็กนั่น ไม่เป็นไร ข้าส่งคนตามไปแล้ว มันไม่มีทางรอดไปถึงเมืองหลวงได้หรอก ส่วนพวกแก วันนี้คือวันตาย สิ้นเสียงนายจันพวกของมันก็กรูกันเข้ามา อาจารย์คำและคุณเตรียมพร้อมรับมือ แต่ครั้งนี้ศัตรูมีจำนวนมากเกินไป และดูเหมือนนายจันจะได้เตรียมอาวุธพิเศษบางอย่างมาด้วย เป็นลูกดอกอาบยาพิษที่ยิงมาจากระยะไกล ระวัง อาจารย์คำร้องเตือน แต่ก็สายไปเสียแล้ว